สวัสดีจ้า จอยพารวย Channel จ้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนจ้า สวัสดี เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้ามื้อนี้จอยก็มีแนวทางฮานอยสูตรสองเม็ดของวันที่หนึ่งเดือนเก้า สองห้าหกสี่มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมจ้า แต่ก่อน สิไปรับชมกับมาฟังคำเตือนกันจังหน่อยเนาะจ้าคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำแนวทางก็สิมีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าปรับปนกันไปเนาะจ้ะเนาะรับชมเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้น อันนี้สูตรสองเม็ดของวันที่สามสิบเอ็ด เดือนแปดน้องจอยรุดไปเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าน้องจอยมาเข่าแค่ตัววิ่งรูดเจ็ดเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดอย่างเดียวจ้ะพี่น้องจ้ากับกราบขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะแนวทางมีเข่ามีรุดแต่พี่น้องจ้าปรับปนกันไปเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเด่นของมื้อนี้กันจ้ะฮานอยสูตรสองเม็ดน้องจอยสิให้เด่นอยู่ที่ เก้า แล้วก็สองจ้ะ เก้าสองวิ่งรูดเนาะจ้ะเนาะ ตัวเจาะ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด หน่วยลงหน่วยลงอะไรจากตัวหนังสือเก้าแปด สองหนึ่ง สองสอง สองสี่ สองห้า สองแปด ตัวหนังสือกับบเสมอกันจ้ะพี่น้องจ้ะ มาเบิ่งตัวเน้นเนาะจ้ะ ตัวเน้น สองสอง สองแปด เก้าแปด เก้าสามจ้าพี่น้องจ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเนาะถ้าเกิดเรามักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถใส่ไปเป็นแนวทางได้จ้ะถ้าเกิดเราบ่มักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถเบิ่งคู่อื่นเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าแนวทางก็สิมีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะเนาะปรับปรุงกันไปจ้ะรับชมเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้น เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องจอยนะจ๊ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องจอยทำแนวทางใหม่ๆขึ้นมาจ้ะพี่น้องจ้ะ จอยก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนจ้าเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะจ๊ะเนาะสำหรับคลิปนี้จอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า